ผู้หญิงน่ะมีปัญหาตรงจุดพีกช้ามาก มีวิธีการแก้หรือแตะในจุด ๆ ไหนบ้างไหมที่เป็นจุดพีกเร็วขึ้น อา
คือมันไม่มีทฤษฎีตายตัว จุด sensitive ของผู้หญิงหลายคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
มันจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม
อา
กลุ่มแรกก็คือบางคนเนี่ยจะชอบตรงบริเวณนอกๆ
นอก ๆ ตรงไหนอะ?
ตรงนั้นเลยค่ะ ตรงเม็ด
เม็ดอ๋อ
นอก
เม็ด นั่นเองนะครับเออ
อืม
ใช่ไหมเป็นยังไง?
ตรงนั้นเลยค่ะ อาจจะต้องแบบว่านวดเบาๆ สัมผัสเบาๆ พอให้รู้สึกผิวๆเผินๆก็เกิดแล้ว
อ๋อ เออ ก็เคยเห็นอยู่นะที่เขาบอกว่า อา ตรงนั้นน่ะมันจะเหมือนกับของผู้ชายเลยอะ พอตอนที่มันมีความแบบว่า เออ ต้องการมากขึ้น มันจะมีการฟอร์มตัวมานิดหนึ่งคล้าย ๆ กับเห็ดเลยอาจุดไหนอีกครับ?
อืมประมาณนั้น อันที่สองก็คือบางคนจะชอบตรงบริเวณขอบล่าง
ขอบล่างอา
ขอบๆล่างๆใกล้ๆกับจุด G
อ๋อ อันนี้เคยเห็นอยู่ที่ผู้ชายเขาทำอย่างงี้ไปแล้วกระดกๆ
อา
ๆ ขึ้นมาน่ะ อา
อืม
ตรงนั้นน่ะจะโดนเลยอา
ใช่ค่ะ ก็คือใกล้ๆกับจุด G จะเป็นค่อนข้าง เซนซิทิฟ
อืม
อาจจะต้องนวดคลึงหรือสัมผัสบ่อยๆ ก็อาจจะชอบ
อืม อา
และสุดท้ายค่ะ คือบางคนเนี่ยจะชอบแบบลึกๆ
เออ
ก็คือลึกๆเข้าไปตรงปากมดเลย
โอ้
อืม ก็คือต้องเข้าไปให้กระแทกตรงปากมดถึงจะรู้สึกดีซึ่งอันเนี้ยหลายคนจะเป็นแบบนี้
อืม อ๋อ
เป็นจุดที่ค่อนข้าง เซนซิทิฟ อ่อนไหว และผู้หญิงหลายคนก็จะรู้สึกว่า เออ fulfill อิ่มเอม
เออ แต่มันก็แล้วแต่คนเนาะ บางคนน่ะโดนกระแทกเข้าไปแล้วก็เกิดแบบจุกด้วยอะไรด้วยเนาะ
อืม
มันก็แล้วแต่คนว่าทั้งจุกทั้งเสียวก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นก็ลองดู ลองทดสอบตัวเองดูก่อน ไปเจอแขกบ้านแขกเมืองก็ได้ว่าชอบตรงจุดไหน จะได้บอกผัวได้ถูก อา